ก็สวัสดีนะครับ อยู่กับเรานะครับ ช่องแม่กำไร Family นะครับ อันนี้ก็ มาดูสุพรรษากับต้นอ้อนะครับ อันนี้แม่ควานก็เป็น คนรดน้ำให้อาบน้ำให้นะครับ เพราะว่าอากาศร้อนครับ สี่สิบ องศานะครับ นี่ยังไม่ถึงเที่ยงนะครับ อันนี้ก็ สี่สิบ องศานะครับ ความร้อน แม่ควานก็เลยอาบน้ำให้นะครับ เป็นห่วงน้องช้างครับ กลัวเป็นฮิสโตครับ ต้องอาบน้ำให้นะครับ นี่นะครับให้เขาได้ชุ่มฉ่ำมากนะครับ เราไม่ได้ออกไปแล้วก็ยังอาบให้นะครับ นี่ให้เขาได้เล่นได้ ได้ผ่อนคลายกันนะครับ นี่ แม่ควานอาบให้นะครับ สุพรรษาเล่นใหญ่เลยนะครับนี่เพราะว่าอากาศมันร้อนครับ นี่นะครับ ต้องอาบน้ำให้บ่อยๆนะครับ ให้กินน้ำบ่อยๆนะครับนี่ เพราะว่าเราก็ให้กินน้ำไปรอบหนึ่งสองรอบแล้วนะครับ ตั้งแต่มาดูตั้งแต่ แปดโมงเก้าโมงครับนี่ นี่นะครับ โอ้เตะดาต้นอ้อเตะดาต้นอ้อแล้วครับนี่ <laughs> เตะดาต้นอ้อครับ นี่นะครับนี่ น้องช้างก็เอ็กอักเอ็กอักนะครับ เล่นใหญ่เลยนะครับนี่ เขาไม่ได้กลัวอะไรนะครับ เพราะว่าเขาโดนน้ำเขาเล่นเขาเล่นกันนะครับ นี่เขาจะหยอกกันอย่างนี้นะครับเขาเขาไม่ได้กลัวอะไรนะครับ นี่นะครับ ความน่ารักของ ต้นอ้อกับสุพรรษานะครับนี่ นี่นะครับ เพราะว่า ก็ เออ โอ้โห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  มาเลย ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วนี่ อะ โอ้ย นี่นะไม่ได้แล้วนะครับ นี่ขอเล่น เล่นอย่างแรงเลยนะครับ นี่นะครับแม่ควานก็เอาขี้มาใส่ให้นะครับ อย่าให้เล่นบ่อยนะครับเอาเอาขี้มาใส่ไว้นะครับ <laughs> ดมโอ้ยมือดมครับนี่ เอาขี้มาใส่ไว้นะครับ เพราะว่าจะให้เขาได้ เล่นมากนะครับให้อาบให้ก็ให้ก็พอแล้วครับ มันจะเป็นลมเป็นบ่อมากนะครับนี่ นี่นะครับขนาดว่าเอาขี้ใส่ก็ยังไม่ยอมนะครับ นี่นะครับ อันนี้สาวใหญ่นะครับ อันนี้ก็สาวเล็กนะครับนี่ ต้องอาบน้ำให้บ่อยๆนะครับ กลัวเป็นฮิสโตนะครับ ว่าน้องช้างก็อากาศร้อนเหมือนก็เหมือนคนเรานี่นะครับ อากาศร้อนเพราะว่าได้อาบน้ำก็ มีความเย็นสบายนะครับ ไปในตัวนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับยิ่งพูดยิ่งยิ่งห้าวนะครับนั่น ยิ่งพูดยิ่งห้าวนะครับไม่ได้ว่ากลัวอะไรนะไม่ได้กลัวอะไรเลยครับนี่ เพราะว่าก็จะเอ็กอักของเขาเป็นประจำอย่างนี้นะครับนี่ <laughs> นี่นะครับ โอ้ยเปื้อนมากกว่าต้นอ้อยนะครับนี่ นี่นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวพาไปดู สี่ทหารเสือนะครับนี่ สี่ทหารเสือ พามาดูสี่ทหารเสือครับ นี่นะครับสี่ สี่ทหารเสือครับนี่ นี่นะครับ นอนใต้ถุนบ้านนะครับ <laughs> มองหน้าแล้วนะครับ นี่นะครับทำงานหนักเหนื่อยครับนอนพักผ่อนครับนี่ ทำงานหนักครับ เหนื่อยนักต้องพักผ่อนครับนี่ นี่นะครับ
หยังหยังพาเขาตื่นอะไร ดูรถไปอัพดิ
นี่นะครับ
เป็นอะไร อยู่ๆก็ตื่นนี่คือผู้เดียว
ลองเอกอักเอกอักเลยนะครับ ถ้าถ้าคนอยู่เยอะเขาก็เป็นอย่างนี้แหละครับเอกอักเอกอักครับถ้าไม่มีคนอยู่เขาก็นิ่งๆนะครับ ไม่มีเสียงไม่มีอะไรนะครับนี่ ก็เพราะว่า เคยเคยแอบฟังนะครับว่าเขาจะเป็นยังไงครับ โอ้โหขี้ดินพงขี้ดินพง เราเคยแอบฟังเขานะครับเวลามีน้องวัวน้องควายเดินผ่านนะครับเราจะ
ไอ้อ้วม
เหมือนเราจะขี่รถออกไปนะครับไม่ให้เขารู้นะครับว่าเราแอบมองเขานะครับเขาก็อยู่นิ่งอยู่นิ่งๆของเขาอยู่ได้นะครับ
ซื้อซื้อเผลอเผลอ
ถ้าเห็นเรามาปั๊บร้องเอ๊ะอักเอ๊ะอักแสดงอาการเลยนะครับนี่ นี่นะครับ นี่ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับในช่องแม่กำไร Family ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณนะครับ